ดิเอโก้ ฟอร์ลันยอดตำนานดาวยิงอุรุกวัยเขาเกิดในปี 1979 ในประเทศอุรุกวัย มีส่วนสูง 180 เซนติเมตร เขาเริ่มเตะบอลเพราะว่าจะเอาเงินรักษาพี่สาวที่ประสบอุบัติเหตุผ่านรถยนต์ เขาเริ่มเส้นทางอาชีพกับอินเดปเปนเดินเต้ที่ลงเล่นไป 80 นัดยิง 37 ลูก ก่อนย้ายมาแมนยูด้วยค่าตัว 6.9 ล้านที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเทพได้ ลงเล่นไป 63 นัดยิงไป 10 ลูก เกียรติยศแมนยูนั่นคือ 1 แชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพ 1 สมัย ก่อนมาแจ้งเกิดบียาร์เรอัลที่ลงเล่นไป 606 นัด และยิง 54 ลูก และคว้าแชมป์อินเตอร์โต้คัพ 1 สมัย และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำยุโรป 1 สมัย ก่อนย้ายมาสร้างตำนานอัตราหมีที่จับคู่กับกุนอาเกโรถล่มประตูเป็นว่าเล่นลงเล่นไป 134 นัดยิง 74 ลูกเกียรติยศตราหมีคือยูโรป้า 1 สมัยซุปเปอร์คัพ 1 สมัย และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำยุโรปได้ 1 สมัยก่อนย้ายมาอินเตอร์และแขวนสตั๊ดไปอย่างเงียบๆเส้นทางทีมชาติอุรุกวัยนั้นลงเล่น 112 นัดยิง 36 ลูกคว้าโคปาอเมริกาได้ 1 สมัย ดาวซัลโวฟุตบอลโลกปี 2010